ครับ
ไหวเหมือนจะไม่ไหว
รอครับรอคุณอาคุณใดหรือว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ FC
อืม
มากินข้าวเที่ยงครับผมคุณยายต้มไก่ใหญ่นะให้ทาง
อืม
FC มา
ตักเผื่อน้องเอิร์ธด้วยนะ
อะไรเหลือจานไหม
เฮ้ยขึ้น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 
ผมจองแล้วจอง
ไปไงเลย
เดี๋ยวแบ่งให้พี่บ่าวก็ได้ตัวนี้
ไปขึ้นไปขึ้น
เดี๋ยวผมเอาถ้วยนี้ก็ได้
เอา
ตักออกหน่อยพี่บ่าวมันลงมาแล้วตัวหนึ่งแล้ว
อะไร อะไร
น่ะ
จะไหน
เห็นไหม
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไม่มีใครหรอกน้อง
อย่ามาโยนใส่ผมนะ
เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะ แล้วมันลน กินเลยครับ
กินเลยเนาะ กินเลยเนาะ
เลยครับ
กินเลยเนาะ
อ๋อตักนะ
อ่ะใครจะเอาตับเนี่ย
ไม่ไม่ตัก
เดี๋ยวผมขอชิมหน่อยนะ
ให้พี่นายไปเถอะ
ผมจะตักเอา ตักเอาตัก
เที่ยงด้วยกันนะ
อุ้ยมีตับ
เอ้าอันนี้มันเหลือบอกผมเอาไว้รองทางนะ
เจ้าบอกว่าอยากได้มากิน
คล้ายๆตับคนนั่นเนี่ย
พอกันหรือเปล่า พออยู่เนาะ
ความจริงคือ
มันไม่มีตับหรอ
ตับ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 
ตับของพี่บ่าวคุณ
ตับ
เอาใส่อะไรน้ำจิ้มเหรอ เดี๋ยวผมไปลองก็ได้ เดี๋ยวน้ำจิ้ม
แดงแดงแดงดำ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 
ดำน้ำจิ้ม
เออตับมีสองตัวว่ะ
ครับทุกท่านกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ ครับผมมาหาทุกท่านนะครับ
โอ้โห
ก็มีเหรอ
ด้วยกันนะ
ไอ้ยอดครับผม
ฮะ
ไอ้ไปตับให้ได้ทุกคน
แบ่งตับ
มันต้องแบบนี้มันต้องแบบ
ไอ้ ไอ้น่ารักเสมอนะฮะสุดยอดเลย ถึงตับจะมีน้อยแต่ไอ้ก็ยอมซอยตับตัวเองให้เพื่อน
โอ้
แบ่งตับให้เพื่อน
ๆตับไก่นะครับ ตับไก่
ข้าวด้วยกันนะครับ
มามา
ขออนุญาตยกเท้านะคะมีไข่ด้วยนะ
มาพี่น้อง
ช้อนเราออกมาแล้ว
ผม ขอใส่หมวกลิ้นเก่า
ตับบัวเอาโน่โน่โน่
ไม่เป็นไร
โอ้ผม
ของผม มาครับกินข้าวครับทุกคนนะ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
นั่งขนาดเนาะ
เอ้าเหมือนว่าเห็นเก้าอี้สีส้ม
ไม่เป็นไร
อ๋ออยู่กับพี่บ่าวแล้ว
พี่บ่าววันนี้อยากนั่งต่
ใต้ต่
ำเกี่ยวใต้ต่
เอาไปเลยเดี๋ยวไปจำมัน
ำเกี่ยว
ำไปกลางไปกินกัน
บ่มากบ่
มาดู อย่าไปใกล้เกิน
ดูเวลา
ไปกินตีนมั้ย กิน
ทำไมพูดอย่างนี้
นี่ไง
เป็นไง
ไก่
ใครจะกินตีน
ไก่
ตีไก่หน่อย คนหาตับก่อน
กินเลย
มีคนหนึ่งอ่ะชอบกินตีนแต่ไม่มาวันนี้
ไม่ก็เลย
เดี๋ยวพี่นายจะหาไปหาหมออยู่
ไม่ไปว่าพาหาหมอเพิ่งหายเลย
เหรอ เมื่อคืนหายใจไม่ออก
เออ
ออกมายืนพิงเสาอยู่ตกใจหมดเลย
เดี๋ยว
เกือบ
ไปแล้วเลย
ไปแล้ว
ระวังนะ ระวังนะ
เกือบเหลือจะเชื่อเหรอ
ไม่
เหมือนมีแมลงตุ๊กแกเปล่าวะ
ไปแล้ว
วันแรกที่เราบ่สบายผมออกมาจากห้องน้ำมาเรายืน ก้อนหน้าเอิกอยู่ประตูอยู่
เกมเลยเหรอ
ใช่
มันไม่มีใครเอานะไข่
นึกว่า
งดถือ
อืม แกไม่อยู่คุณจะรู้
ติดบ้านนะ ห้ามขี้นะ
อย่าไปพูดถึงที่อื่นเลย
อืม
ไปเอาไปที่แก
กินละเอากินละ
อ๋อมาถึงที่แก
อืม
อยู่ได้โอเค กินลำบากเลยไป
เจ้าก็กินทั้งเปลือกเลย
เดี๋ยว ตอนผมเป็นทหารก็อย่างนั้น
นะ คุณเป็นทหารไปก่อน
เป็นด้วยเหรอ
เป็นดิ
รุ่นพี่บ่าวเหรอ
เขารุ่น 31
คุณอ่ะ
ผมรุ่นแรกนะทหาร
เหรอ
ใช่
สูงแค่นี้ก็ว่ายเป็นเหรอ
เห็นดิ อย่ามาบูลลี่ผมเลย
ไม่ตามเลยเลย
B1ประเภท2ได้อยู่
ฮะ ต้องประเภทสองเลยเหรอ
ไปตองตุ๊ด
คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันมีคนที่เขาอันนี้เขาจะ
คิดจริง
เอาอันนี้นะ
คนตัวเตี้ยเป็นก็มีนะจากกองร้อยผมอ่ะตัวเตี้ยมากเลย
เหรอ
แต่แกยังจะเป็น
ถ้าสมัครก็ได้เป็นอยู่อย่างผมเนี่ยไม่ได้สมัครนะเขาวัดเอา
ไม่สมัครก็ต้องดูความสูงด้วย
ถ้า 160ขึ้นไปได้อยู่
เออ ใช่สมัครก็ไม่ได้คุณเชื่อ
เอา158ขึ้น
เหรอ
เอาเหรอ
สมัยนั้นอ่ะ
อ๋อ
คุณเป็นเหรอ
ตั้ง20 ปีอ่ะ
คุณจะเป็นทหารนะคุณเนี่ย
เป็น
น่าเลยไฮโลไฮโลเหรอ
ทหารเรือ
มีแต่ทหารเรือนะ
นั่นแหละเรือนั่นแหละเรือภาษาไทยทหารเรือ
เหรอ
เป็นป๊อปอาย
เลียเลียใช่ไหม
เรือเรือ
อ่า
พี่เอกเคยเป็นทหารเรือเหรอ
ใช่
ทหารเรือเขาทำอะไรอ่ะ
เรือ
เรือ
ไปอย่างเดียวเหรอ
แล้วก็ยืนตรงหัวดื้อ
ไม่ใช่แล้วอันนั้นมันแข่งเรือพี่
นึกว่าพับเรือ พับเรือไม่ใช่เหรอ
เห็นทหารบกเขาตัดแต่หญ้าอยากรู้ว่าทหารเรือเขาทำอะไร
ดูดน้ำขึ้นเรือ
คุณมันต้องไข่ไก่บอกเป็นทหารเรือ
โดนน้ำก็จมเลยว่ะ แล้วหายอากาศจะเชื่ออยู่ว่ะ
โอ้อะไรก็ผมไม่เชื่อหรอก
ทหารอากาศเขาทำอะไร
อายุปานนี้เนี่ยตรงนี้จะเล็กจะเข้าตัวไหนอายุ50แล้ว ก็เลยเห็นเหมาะสมความจริงน้อยคุณเลย
บ่
ก็จะ
เอาที่ความสามารถ
คนสูงด้วย
ความสูงได้อยู่
คุณได้ไหมคุณสูงเท่าไหร่
เอากี่สอง
ผมเหมือนกัน
ได้ระบบขนาด
เอาครับเอา
คุณออกไปจากตรงนี้